สวัสดีจ้าทุกๆคน มื้อนี้จะมาชวนเพื่อนๆ ปั่นสมูทตี้ดื่มเด้อจ้าเด้อ เพื่อสุขภาพ มื้อนี้จะใส่นี่จ้า บลูเบอร์รี่แบบแช่แข็งเนาะจ้าเนาะ แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่จ้า แล้วจะมีแตงหนึ่งลูกเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ผักจากสวนจ้า ผักจากสวน ดาจะใส่กล้วยนำหน่วยหนึ่งจ้า ใส่กล้วยนำ เดี๋ยวดาจะหั่นล้างทุกอย่างแล้วก็ใส่เครื่องปั่นเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ดาจะบ่เพิ่มนมแล้วจ้ะ เพราะว่ากินนมแล้วท้องอืด ที่ใส่ตอนแรก ช่วงนี้จะใส่น้ำสะอาด แล้วก็คิดว่ากล้วยกับสตรอเบอรี่และบลูเบอรี่นี่จะมีรสหวานพอแล้ว เมื่อวานนี่ดาปั่นแล้วเพิ่มน้ำผึ้งแหน่ รู้สึกว่าหวานเกินไป เดี๋ยวมื้อนี้ลองปั่นแบบบ่ต้องใส่น้ำผึ้งจ้ะ ตอนนี้ดาก็ล้างทุกอย่างแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็จะหั่นแตงจ้ะ แตงจะใส่ครึ่งลูกเด้อจ้ะเด้อ หากบ่อยากดื่มเยอะ ใส่ครึ่งลูก กล้วยหน่วยหนึ่ง แล้วก็สตรอเบอรี่ แค่นี้พอจ้ะ บลูเบอรี่ก็ประมาณถ้วยหนึ่งจ้ะ แล้วผักนั่นนะก็หั่น หลังจากหั่นแล้วก็ประมาณถ้วยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าตรงนี้การดัดแปลงก็แล้วแต่ว่าผู้ใดจะมักจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าบางคนก็มักหวาน บางคนก็มักตามธรรมชาติ แต่ว่าแตงนี่จะมีประโยชน์ต่อร่างกายเยอะ หมายถึงทุกอย่างที่เฮากินนี่มีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะจ้ะเนาะ กินเพื่อสุขภาพจ้ะ นี่จ้ะ หั่นทุกอย่างใส่โถจ้ะ มีบลูเบอรี่อยู่ข้างล่าง แล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็กล้วย แล้วก็ผักอยู่ข้างบน แตงอยู่บนสุดจ้ะ เดี๋ยวจะเพิ่มน้ำลงประมาณลิตรหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เพิ่มน้ำลงเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปปั่นจ้ะ ปั่นเสร็จแล้วจ้ะ มาดื่มเพื่อสุขภาพกันทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะ เชียร์ สวัสดี โชคดีมีชัยทุกๆคนจ้ะ บ๊ายบาย